ไม่น่าเกี่ยวนะคะเจียน ก็แล้วแต่นะครับมันนาจิตตัง รับดีเลยครับลูกค้าอ๋อ2ตัว20ครับลูกค้า ก็ หนูทำหายอากาศแล้วทำไม ไม่ค่อยหิว หรือ ผอมลงด้วยซ้ำนู่นนี่นั่นนะครับ ก็บอกให้รู้เลยว่าการหายอากาศ เป็นเรื่องของ ง่ายๆเลยครับเราเติมอากาศเข้าไปอ่ะก็เหมือนกับเราเติม เชื้อฟืนให้ไฟมันเผาเดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่เชื้อฟืนให้เพลิงมันเผานึกออกไหมครับไฟอ่ะ ไฟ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  ไฟไฟไฟตัวนี้ครับ ง่ายๆเลยคือไฟฟ้าสถิต โอเคไหมฮะอ้าวไฟฟ้าสถิตเป็นไงเรื่องก็ต้องไปถามคนที่เขาอธิบายซึ่งไม่ใช่ผม อีตัวไฟฟ้าสถิตเนี่ยนะครับมันเป็นแกน ลูกค้ารับตัวไหนครับอันนี้เสื้อ2ตัวแล้วก็เสื้อกล้ามครับไม่ไหว ถ้าเกิดรับเสื้อกล้ามเนี่ยก็จะแถมกางเกงครับผมเป็นกางเกงบอล โอเคนั้นขอให้ดูก่อนนะกันนะครับ ตัวเพลิง เพลิง เพลิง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 ก็ความร้อนนะเนาะ มันจะมีคำอยู่ประมาณ3คำอ่ะซึ่งแบบตอนนี้จำไม่ได้แล้ว ให้ติดไฟไฟติด ให้ติดไฟกับไฟติด ให้ติดไฟไฟติดให้ติดไฟไฟติดแล้วมันก็เป็นเพลิงให้ติดไฟ ไฟมันติด ถ้ามันเป็นก็คือให้ติดไฟคือออกซิเจนให้ติดไฟใช่ไหมหรือเปล่า ฟืน ให้ไฟติดหรือเปล่า ก็เลยมีเพลิงเนี่ยครับ เอาเป็นว่าช่างมัน <laughs> ค่อยไปว่ากัน ทีนี้ ก็เราเติมอากาศ พอเราเติมอากาศอะไรนะฮะอ๋อเกงบอลครับอันนี้พอได้อยู่นะครับอันนี้ก็พอได้ ถ้าแมทก็จะแมทกับเสื้อรับรองไม่เหมาะแต่ว่าใส่เสื้อออกกำลังกายได้ครับ ทีนี้เมื่อเราเติมเข้าไปง่ายๆครับ เหมือนเราเติม ก้อนอะไร ก้อนเพลิงเข้าไปในตัว เราวางเพลิงตัวเองครับเรียกฌาปนกิจตัวเองนึกออกไหมฮะ พอเราฌาปนกิจตัวเอง ไอ้ในตัวเองอ่ะ มันก็ ถูกเผาเพราะตัวเรามันคืออะไรครับ ก็คือฟืนก้อนหนึ่งเหมือนกัน อะไรต่างๆที่มันกินเข้าไปแล้วอะครับแล้วมันไม่ย่อยสลาย จุลินทรีย์มันไปไม่ถึง มันจัดการไม่ได้ มันไม่ใช่อาหารของจุลินทรีย์ในร่างกายหรือเทศบาลในร่างกาย มันก็ตกค้างพอตกค้างพอมันเจอไอ้ไฟบรรลัยกันเข้าไปดิครับ อย่าลืมว่าย่อขยายเนี่ยมันผลิตนะครับ ผลิตให้เกิดความร้อนในร่างกาย พอมันใส่อากาศเข้าไปเท่านั้นนะปื้มเขาเรียกหายอากาศเข้าไปหายปอด เราก็โชกปอดทีเนี้ย เห็นไหมครับ เห็นได้ในตาอีกเพราะฉะนั้นอย่าหลงว่าเป็นผู้วิเศษกระจอกมากนะครับไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลยมันเห็นกระบวนการของแจ่วฮ้อน ลูกค้าเดี๋ยวดูก่อนได้นะครับไม่ต้องรีบลูกค้าผมไม่ได้รีบอันนี้ผมพูดคนเดียว ผมพูดอยู่กับอีกที่หนึ่งอีกออนไลน์หนึ่งลูกค้าเลือกได้ครับ ผมเรียกว่าเวสหรือขยะเปียกขยะแห้งขยะเปียกขยะแห้งอยู่ในร่างกายแต่ว่าหม้อต้มตดอยู่ในหัวมันก็ล้างบันทึกสิครับ เห็นไหม ความร้อนไปที่ไหนให้รู้เลยว่าแจ่วฮ้อนมันไปที่ไหนในร่างกายอ่ะจุดที่มัน สั่นสะเทือนหรือมันเกิดประเด็นหรือมันเกิดในตาเนี่ยมันไม่มีอะไรหาเลยคือมันกำลังเผาไหม้ครับ มันเผากิเลสเอา <laughs> ครับ เผาตัวตนเผาอัตตา เผาอีโก้ เนี่ยมันเผาความทรงจำเผาบันทึกเผา ทีนี้ มีคำถามมาว่ามันทำให้ช่วยย่อยไหมมันทำให้ขับถ่ายไหมสำหรับผมมันช่วยเพราะตื่นเช้ามาเนี่ยผมจะ ไม่ลูกค้าดูได้เลยผมคุยบลูทูธลูกค้าไม่ต้องซีเรียสดูก่อนครับ ผมก็ ช่วยย่อย เอ้ยช่วยขับถ่าย โอเคไหมครับแล้วเสร็จมาทำแกะเส้นแกะเส้นนี่แหละครับมันจะบิดยืดหดยืดหดนะครับ มันก็ต้องมีหน้าท้องเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็ต้องบอกว่าช่วยย่อย นึกออกไหมครับเพราะมันยืดหด คือทำยังไงก็ได้หรือทุบร่างกายอะครับไม่ใช่ทุบตีนะ เรากำลังนวดร่างกายเฟ้นร่างกายโดยผ่านกระบวนการของการแกะเส้นอันนี้ต้องไปว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่เจ้าตัวที่เขาถามคำถามมาเนี่ย ทำไมอะเจียนผมบอกว่ามันไม่ทำไมหรอกหนู หนึ่งคำตอบมันคือความรู้สึกแน่นอน แน่นอนทางต้นโจทย์มันก็คือหายอากาศ กระบวนการมันก็คือหายปอด คำตอบมันต้องได้ความรู้สึกชั้นผิวต้องมียาชื้นในตัวต้องเป็นแจ่วฮ้อนก็แสดงว่าเราปรุงยาเป็นอากาศ หรือว่าเนี่ยครับที่บอกว่าหยุดหายใจซะแล้วมาหาอากาศ คือการกินอากาศ เป็น ความรู้สึก หรือเหมือนกับการกินอาหารนั่นแหละว่าเอ้าลูกค้าก็เลือกสิครับอย่ามายืนมองดิผมจะพูดเรื่องของผมสิครับ ก็ เขาเรียกเหมือนกินอาหารน่ะเรากินแล้วเรายังปรุงเลยไออากาศเหมือนกันครับกินแล้วไม่ปรุงอ่ะมันไม่อร่อยมันไม่เข้ามันกินแล้วมันออกเขาเรียกสั้นหดเกร็ง เนี่ยครับมันต้องกินยาวๆกินจนท้องป่องไอ้นี่มันกินตลอดต่อเนื่องถ้าเป็นภาษานักบวชก็คือสติความรู้สึกคือสติ ก็แสดงว่าเราอ่ะ ถ้าพูดถึงนะเราสมาธิอยู่ตลอด แต่ผมตัดคำว่าสมาธิออกเป็นสมิทาเพราะผมไม่อยากไปวุ่นวายกับภาษาตำรา แล้วคำว่าสมาธิมันมีอยู่แล้วมันไม่ต้องเป็นต้องไปทำเป็นเพียงแค่ให้มันรู้สึกคือทำอยู่แล้วแต่มันไม่รู้สึกนึกออกไหมครับสมาธิเนี่ยทุกคนมีสติทุกคนมีความรู้สึกทุกคนมีแต่มันไม่รู้สึก ไม่งงนะไว้วันหน้าค่อยอธิบาย โถลูกค้าคุณจะเหมาทั้งหมดคุณก็มาเหมาคุณอย่ามาพูดคุณอย่ามามอง คุณเหมาหมดเลยยังได้ก็ผมจะคุยของผมอ่ะผมยืนห่างๆเลยอ่ะผมไม่ยืนใกล้ก็ได้คุณก็เลือกไปสิครับ เสร็จ เวลาที่มันไปเผาเวสเผาขยะเปียกขยะแห้งในร่างกายหรือหม้อต้มตดในหัวมันก็โปร่งโล่งเบาสบายหัวมันก็โปร่งโล่งเบาสบายตัว ร่างกายมันก็เกิดการกระชับเพราะมันยืดหดผมจึงบอกว่าเดิมเวลามันทำจะเกิดง่ายๆเลยนะฮะจะเหนื่อยยากหายเหนื่อยเร็วคือมันจะเกิดสุญญากาศพอไปพูดสุญญากาศจบเลยทีนี้เป็นภาษา นักวิชาเกินหรือนักวิชา วิทยา ก็จะมาเล่นผมอีกอ่านว่า ผมก็บอกมันจะเกิดฟองอากาศ ส่วนฟองอากาศนั้นน่ะง่ายๆเลยมันมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ครับ ผมไม่เรียกมันสุญญากาศ ง่ายๆคือไฟฟ้าสถิต ที่มันจะถ่ายเทได้เร็วมากในร่างกาย ง่ายๆคือจะมีความว่าง ที่อยู่ใน ภาษาเขานะช่องว่าง มันก็ตัวเบาลอยไงครับ พอตัวมันเบาลอย คำว่าตัวเบาลอยแสดงว่าอะไรมัน ไม่ดูดถูกความโน้มถ่วงของการหมุนนะครับก็บอกว่าแนวตั้งจุดราบจุดหมุนเห็นไหมจุดหมุนจุดหมุน มันไม่ยึดอัตตาเรา โลกใบนี้มันไม่ยึดเราไว้ เพราะเราพยายามทำตัวให้ลดละอัตตา เห็นไหมครับด้วยการกินอากาศ ไม่งงนะคือกินเป็นแล้วไม่ใช่การไม่กินอาหารไม่ใช่การไม่กินน้ำคือกินอากาศคือต้องเข้าใจไหมใช่ไหมว่ามันเป็นอาหารหลักมันไม่ใช่อาหารเสริม ส่วนมากไปซื้อตังค์อ่ะซื้ออาหารเสริมมาตังไปซื้อแล้วก็ไปออกกำลังกาย นั่นก็ดี โอเคไหมครับ ทีนี้พอมันกระชับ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  มันก็จะสมส่วน ถามว่ามันผอมไหมมันไม่ได้ผอมครับ แต่ความรู้สึกเราอ่ะมันจะกระชับพื้นที่ตัวเราเองครับ ตามอะไรครับตามสภาพแวดล้อมตรงจุดนั้นแหละเหลืออย่างเดียวอ่ะไปเรียนรู้เรื่องการไอกับจาม ไอนี่คือย่อขยายจามนี่คือไฟฟ้า ก็คือหัวใจหรืออีบึ้มเนี่ย ก็คือแค่ทำความเข้าใจภาษาความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายให้ได้จึงบอกให้ไปทำพื้นฐานไงครับว่า เวลาไปเจอแล้วไปติดคิดติดคิดก็ไม่รู้ตัวก็ชอบเถียงอาเจียนชอบสวน ก็ต้องคิด แล้วว่าอาเจียนก็ด่าแล้วนะว่าอย่าติดคิดนะ จะไม่ด่าตรงก็ด่าอ้อม เจ้าของกันบ้าน เราก็ถอยหลังจากการคิดมาเป็นความรู้สึกซะ เห็นไหมความรู้สึกของอะไรอาจารย์อ้าวนอกกับในเว้ย นอกกับในเป็นยังไงจะได้ไม่หลงทาง นอกก็อย่างหนึ่งในก็อย่างหนึ่ง ในตาในตัว ในหัว นอกตัวก็พัดลมเพดานนี่ ตอนนี้มันมีอะไร เดี๋ยวมีเสียงเครื่องบินมาเรื่อยๆนี่ เห็นไหม สัมผัสอยู่นี่จับอยู่นี่ เห็นไหมครับ พอมันเช็ค section นี้หรือเช็ครูปแบบนี้ได้โอ้มันจะหลงไปไหนอะ มันก็ไม่แต่งตัวออกจากข้างในอะสมมติไปเห็นเรื่องโรงลิเกใช่ไหมเราก็ไม่ออกมารำทีนี้ เราไม่ต้องออกมารำเป็นร่างทรง เราไม่ต้องตรงแต่งองค์เป็นองค์นู่นองค์นี่เห็นไหมครับ เราก็อยู่ในข้างในหัวเรา มันก็ไม่รู้ว่ามีใครรู้ว่าเรารู้ตัวเองแล้วไม่ใช่เราเป็นใครนะเราเป็นตัวเอง ตัวเองแบบไหนลูกพ่อกับแม่ไงครับ ก็หวังว่าถ้าลูกค้าไม่ซื้อ จุดนี้น่าจะเจริญความรู้สึกครับจะได้